ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานรำลึกถึงกิจกรรมนะเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า มีมีหลายคนบอกว่า ตั้งแต่เลือกตั้งมาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยนะครับมันทำให้สังคมไทยเนี่ยไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับนะบางคนบอกว่า ชัยชนะของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่า จุดที่ทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมเนี่ย นะครับน่าจะเป็น อยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับที่เป็นสัญญาณหรือเป็นสัญลักษณ์นะครับเรื่องแรกก็คือรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับที่ทำให้บ้านเมืองเรามาถึงจุดนี้นะครับแล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็คือนะครับสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์นะครับของ สิทธิเสรีภาพนะครับในสังคมไทยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมนะมันก็เป็นพยานหลักฐานว่า สังคมเราเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนะครับ ถ้าพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอย่างที่ทุกคนทราบเนี่ยนะครับว่าสังคมเราเนี่ยถ้าเราพูดในมิติทางสังคมหรือวัฒนธรรมเนี่ยนะครับคล้ายๆกันกับที่ อาจจะพูดว่าคล้ายๆกับที่ยุโรปนะครับในหลายประเทศในสังคมดั้งเดิมเนี่ยนะครับมันเป็นสังคมที่มีผู้ปกครองและผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพระมหากษัตริย์นะครับนะ สถาบันพระมหากษัตริย์ทั่วโลกเนี่ยได้มีการนะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับนะในระบบการปกครองต่างๆนะระบบการปกครองส่วนใหญ่ที่เราเห็นในต่างประเทศเนี่ยนะครับมันได้ผ่านปรากฏการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากนะครับนะจนถึงจุดที่เรียกว่าสังคมเนี่ยหาจุดที่สมดุลนะครับระหว่างพระมหากษัตริย์ประชาชนนะครับแล้วก็องค์กรนะครับองค์คาพยพต่างๆในในสังคมนะเราพูดถึงอังกฤษเราพูดถึงนะครับประเทศอื่นๆในยุโรปอีกหลายประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราดูใกล้ๆเรามีญี่ปุ่นนะครับนะก็ผมคิดว่าหลายประเทศเนี่ยได้ผ่านประสบการณ์นะครับมากมายเยอะมากนะครับนะผ่าน การต่อสู้ผ่านการเรียกร้องนะครับนะเป็นตัวอย่างนะครับ แต่สิ่งที่ เราสังเกตได้จากประเทศเหล่านี้นะครับที่เรามองเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับอยู่ในสังคมควบคู่กันกับนะครับองค์กรอื่นๆควบคู่ประชาชนได้เนี่ยนะสิ่งที่เหมือนเหมือนกันเนี่ยนะครับนะที่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า พรรคการเมืองนะครับพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยหรือหลายพรรคตอนเลือกตั้งเนี่ยพยายามเรียกร้องนะครับโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลก็จะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือว่าการจะทำยังไงให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่เหนือการเมืองอย่างแท้จริงนั่นคือเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับในการที่ทำให้สถานะของพระมหากษัตริย์เนี่ยดำรงอยู่ได้ในสังคมอย่างกลมกลืนนะครับกับประชาชนกับองค์กรอื่นๆนะครับในภายใต้ระบบการปกครองนะครับประชาธิปไตยนะและที่สำคัญก็คือว่านอกเหนือจากการดำรงอยู่นะครับเหนือการเมืองแล้วเนี่ยนะครับความโปร่งใสเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยดำรงอยู่ได้ ในประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ดำรงอยู่ได้อย่างกลมกลืนกับประชาชนเนี่ยผมคิดว่านะครับ ในสังคมเหล่านั้นเนี่ยก็คงจะเห็นความคุณค่าและความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ผมยกตัวอย่างประเทศอังกฤษนะครับซึ่ง ตัวเองก็เคยไปเรียนอยู่ที่นั่นอยู่อยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับเราก็เห็นนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ในอังกฤษเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับจะยอมรับนะก็มีคนที่ฝักใฝ่นะเรียกว่าต่อต้านนะครับฝักใฝ่รีพับลิกหรือต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็เรียกร้องชุมนุมอะไรต่างๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งนะครับเกิดขึ้นที่นั่นก็คือว่า คนเนี่ยสามารถแสดงออกได้ใช่ไหมครับสามารถพูดได้สามารถแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยได้นะครับแล้วก็ไม่มีใครนะครับถูกจับถูกดำเนินคดียกเว้นว่าอาจจะมีคนไป เรียกว่าตำรวจอาจจะให้ข้อหาเรื่องของการก่อความวุ่นวายต่างๆแต่ว่าการแสดงออกถึงเสรีภาพเนี่ยนะมันไม่เคยมีปัญหานะครับในอังกฤษนะครับเพราะว่ากษัตริย์เนี่ยอยู่เหนือการเมืองนะครับแล้วก็ดำรงอยู่อย่างโปร่งใสนะครับ งบประมาณของพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับก็สสเนี่ยก็สามารถอภิปรายได้นะครับนั่นคือหนทางเดียวนะครับที่รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ได้อย่างกลมกลืนกับประชาชนกับสังคมนะครับในประเทศอังกฤษนะครับ ญี่ปุ่นก็ไม่ต่างกันนะครับนะเพราะแล้วเนี่ยอันนี้คือ นะตัวอย่างนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับนะแต่ทำยังไงนะในสังคมเราเนี่ยนะครับให้เราตระหนักรู้คือผมคิดว่า หลายคนเนี่ยมองย้อนกลับมาที่สังคมเราเนี่ยหลายคนมองว่าการเรียกร้องนะครับให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์หรือการแก้ไขมาตราหนึ่งสองเนี่ยมันคือการ มันคือการทำลายนะครับมันคือเริ่มต้นคิดอย่างนี้ว่าใครก็ตามที่เสนอมาตราหนึ่งสองนะครับใครก็ตามที่เสนอเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคือคนที่คิดไม่ดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะเราคิดเราคิดตั้งต้นจากคิดในแง่ลบทำไมเราไม่คิดกลับกันว่าคนที่เสนอแบบนี้ก็คือคนที่อยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยดำรงอยู่ได้ใช่ไหมครับอย่างกลมกลืนนะครับกับสังคมไทยใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับอาจารย์ธงชัยวินิจกุลเนี่ยผมเคยคุยกับท่านนะครับท่านเคยบอกว่า ไอ้คนที่มาเรียกร้องนะครับเรื่องการปฏิรูปพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับหรือปฏิรูปหนึ่งสองเนี่ยจะถูกกล่าวหาเป็นประจำว่าเป็นพวกที่พยายามล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าดูสเปกตรัมทางการเมืองเนี่ยคนพวกนี้ต้องถือว่าเป็น conservative ด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขาไม่ได้เรียกร้องให้ ยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกต้องไหมครับเขาไม่ได้ยกเลิกให้ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์แต่เขายกเลิกเขา สมมติฐานก็คือเขาต้องการรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้นะครับในสังคมไทยแต่อยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยดำรงอยู่ได้นะครับอย่างกลมกลืนกับสังคมไทยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เรียกร้องการปฏิรูปหนึ่งสองเนี่ยนะครับหรือคนที่เรียกร้องการปฏิรูปพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับในสายตาอาจารย์ธงชัยอาจารย์ธงชัยบอกว่าพวกนี้คือผู้อนุรักษ์นิยม นะครับอนุรักษ์นิยมแบบหัวก้าวหน้าหน่อยท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดเทียบกับคนรุ่นท่านที่เข้าป่าอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้คือผู้อนุรักษ์นิยมนะอาจารย์ธงชัยบอกซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับผมคิดว่า ถ้าเรามองอย่างเป็นธรรมเนี่ยคนที่เรียกร้องให้ปฏิรูปกษัตริย์นะครับหรือว่าคนที่เรียกร้องให้ปรับปรุงแก้ไขมาตราหนึ่งสองเนี่ยไม่มีใครเรียกร้องบอกว่าให้ล้มเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์แต่รักษาให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ได้อย่างกลมกลืนนะผมไม่ต้องพูดถึงประโยชน์นะของสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เรายอมต้องยอมรับตรงกันในทางประวัติศาสตร์หรือในทางวัฒนธรรมเนี่ยก็คือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือแม้กระทั่งศาสนาพุทธต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับนะอาจจะมีศาสนาอื่นด้วยมันกลายเป็นสิ่งที่หล่อหลอมนะความเป็นเราวัฒนธรรมของเราเนี่ยจนถึงทุกวันนี้เราเราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเราไปดูสิ่งต่างๆนะครับที่ตกทอดมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีทั้งส่วนที่เป็น ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนหรือสังคมกับพระมหากษัตริย์หรือความสัมพันธ์กับคนไทยกับศาสนาพุทธนะครับนะแล้วก็อาจจะมีอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันถ้าเรามองไปที่ อังกฤษเนี่ยนะครับ วัฒนธรรมอังกฤษคุณไปดูตึกไปดูสถาปัตยกรรมไปดูศิลปะนะครับนะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่ามันจะมีองค์ประกอบนะครับของศาสนาคริสต์อยู่เราเราพบว่ามันมีองค์ประกอบนะครับของของสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในวัฒนธรรมหรือในความเป็นอังกฤษนะครับเพราะแล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะรักษาสิ่งที่มันตกทอดมาและสิ่งที่รักษามรดกเหล่านี้ไว้ได้เนี่ยก็คือต้องทำให้สถาบันเนี่ยนะครับนะพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับอยู่เหนือการเมืองแล้วก็นะครับมีความโปร่งใสก็คือว่าคนสามารถที่จะตรวจสอบได้คนสามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ได้ใช่ไหมครับอย่างเป็นธรรมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่เราเรียกร้องกันอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เรียกร้องที่สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็มันมีตัวอย่างที่สำเร็จมาแล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าการเรียกร้องแบบนี้มันคือการเรียกร้องของคนที่อยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับดำรงอยู่ได้อย่างสมเหตุสมผลแล้วก็ยั่งยืนสถาวรนะครับสถาพรนะครับนะก็ถือว่าเป็นเป็นความปรารถนาดีครับ
ครับเมื่อสักครู่นะครับคุณมุนินทร์นะครับก็ได้พูดไปในเรื่องของบทบาท